สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูนันทิดา ฆังคมโนนะคะ หรือที่เด็กๆเรียกกันว่าคุณครูพี่พลอยค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะยังอยู่ในบทที่ 1 นะคะ ปฏิบัติการสายลับจิ๋วค่ะ ก่อนที่เราจะมาเขียนแผนภาพโครงเรื่องในวันนี้นะคะ เรามาเฉลยกิจกรรมเขียนคำให้ถูกเมื่อคาบที่แล้วกันก่อนค่ะ มาดูเฉลยกันเลยนะคะ นักเรียนตรวจของตัวเองด้วยนะคะ ถ้านักเรียนเขียนผิด ให้นักเรียนเขียนแก้คำผิดนะคะ นักเรียนดูของครูก่อนค่ะ เรามาเขียนแก้คำผิดตรงนี้นะคะ แล้วขีดเส้น2เส้น นักเรียนพับกระดาษสมุดนะ แบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็ขีดเส้นตรงกลางแบบนี้นะคะ สมมุติว่าคำที่1ลูกเขียนผิด ให้ลูกมาแก้ใหม่ให้ถูกต้องตรงนี้นะคะ โอเคไหม คำที่1คำว่าฉันเพลเด็กๆดูด้วยนะคะ ข้อ2สมาชิก ข้อ3ปฏิเสธ ข้อ4มารยาท ข้อ5กระตือรือร้น ถ้าลูกมีข้อไหนเขียนผิด ลูกก็เขียนให้ตรงกับข้อนั้นนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคนไหนเขียนถูกทั้ง5คำ เก่งมากๆเลยค่ะ แต่คนไหนที่เขียนผิด ไม่ต้องเสียใจนะคะ
มารู้จักคำศัพท์ที่น่าสนใจกันก่อนดีกว่าครับ เริ่มจากคำว่า จอกแจ๊ก หมายถึง เสียงของคนทั้งกลุ่มที่ต่างคนต่างพูด กติกา หมายถึง ข้อตกลง ข้อบังคับ ปฏิบัติการ หมายถึง ทำงานตามหน้าที่ มารยาท หมายถึง กิริยาวาจาสุภาพเรียบร้อย ฉันเพล หมายถึง กินอาหารกลางวัน ใช้สำหรับพระสงฆ์ สายลับ หมายถึง ผู้ที่เข้าไปสืบค้นความลับ
ต่อไป เรามีเกมมาฝากเกมถามปุ๊บตอบ ปั๊บนั่นเองค่ะถามปั๊บตอบปุ๊บใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะเกมนี้ไม่ต้องเขียนลงไปในสมุดนะคะ พี่พลอยถามปุ๊บลูกก็เลือกคำตอบปั๊บเลยนะคะโอเคไหมคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยค่ะ ข้อที่1นะคะคำในข้อใดหมายถึงข้อตกลงข้อบังคับ กอไก่กระตือรือร้น ขอไข่วิธีการ คอควายกติกา คำตอบคืออะไรคะ คำตอบก็คืออะไรคะ เฉลยนะคะคำตอบก็คือ กติกาค่ะ ไปข้อที่2ค่ะ ข้อที่2ข้อใด คือความหมายของคำว่าฉันเพล พี่พลอยเคยย้ำแล้วนะคะคำว่าฉันเพลเราจะใช้กับพระใช่ไหมคะ กอไก่กินอาหารเช้า ขอไข่กินอาหารกลางวัน คอควายกินอาหารเย็นติ๊กตอกติ๊กตอกตอบข้อไหนนะ หมดเวลานะคะ คำตอบก็คือ กินอาหารกลางวันค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่3นะคะ ข้อที่3ถามว่า ทั้งหมดยืนตรงคำนับ1ครั้งเป็นการกระทำเพื่อสิ่งใด จำได้ไหมคะ ในเรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วหน้าแรกเลยนะคะ กอไก่เปิดประชุม ขอไข่ทำความเคารพ คอควายออกกำลังกายตอบข้อไหนนะ คิดออกหรือยังคะ หมดเวลานะคะคำตอบก็คือทำความเคารพค่ะ ข้อที่4ค่ะ ข้อใด หมายถึง เสียงของคนทั้งกลุ่มที่ต่างคนต่างพูด ที่ต่างคนต่างพูดกันจนไม่ได้ศัพท์ กอไก่ จอกแจก ขอไข่พึมพำ คอควายกระซิบ ข้อไหนหน้าที่หมายถึงเสียงของคนทั้งกลุ่มต่างคน ต่างคนต่างพูดกันจนไม่ได้ศัพท์ ข้อไหนหน้า หมดเวลา คำตอบก็คือ จอกแจกนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ หัวหน้ากลุ่มมดแดงคือใคร พี่พลอยจำได้เมื่อคาบที่แล้วพี่พลอยก็เน้นย้ำนะคะ กอไก่หนูติ๊ดตี ขอไข่เปีย คอควายหนุ่ยข้อนี้ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ คำตอบก็คือ หนุ่ยนั่นเองค่ะ หนูติ๊ดตีคือใครคะหนูติ๊ดตีก็คือเจ้าของสุนัขใช่ไหมคะ ส่วนเปียก็เป็นหัวหน้ากลุ่มเหมือนกันค่ะแต่เป็นหัวหน้ากลุ่มมดดำนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก่อนที่เราจะมาเขียนแผนภาพโครงเรื่องนะคะเรามาสรุป เนื้อเรื่องของปฏิบัติการสายลับจิ๋วอีกหนึ่งรอบก่อนนะคะ ก็คือเหตุการณ์นี้ก็คือเกิดขึ้นในเขตลานวัดนะคะมีเด็กสองกลุ่มนั่งรวมตัวกันโดยหัวหน้าหน่วยบอกให้ทุกคนทราบว่า หนูติ๊ตีเนี่ยขอให้พวกเราตามหาหมาจุดผูกโบสีชมพูที่หายไปตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมคะ หลังจากนั้นนะคะจึงมีการแบ่งกลุ่มหัวหน้ากลุ่มมดแดงก็คือหัวหน้าหน่วยส่วนหัวหน้ากลุ่มมดดำก็คือหัวหน้าเปียกลุ่มมดแดงมีการวางแผนแสดงความคิดเห็นจดบันทึกสรุปข้อตกลงแยกย้ายออกตามหาหมา เป็นคู่ๆนะคะ เรามาดู กลุ่มมดดำบ้างนะคะซึ่งกลุ่มมดดำก็คือจะมีหัวหน้าเปียเป็นหัวหน้ากลุ่มนะคะกลุ่มมดดำส่งเสียงดังต่างคนต่างพูด โดยแยกย้ายกันไปตามความสมัครใจ นี่ก็คือกลุ่มมดดำนะคะเห็นไหมต่างคนต่างแย่งกันพูดเมื่อมีคนแสดงความคิดเห็นก็ไม่รู้ว่าใครแสดงความคิดเห็นใจเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะคะเพราะต่างคนทำไมลูกต่างคนต่างพูดนะคะไม่มีใครฟังความคิดเห็นของใคร คราวนี้สายลับกลุ่มมดแดง ได้ตรงไปที่บ้านน้าหวานเพราะน้าหวานกลับบ้านดึกอาจจะเห็นอะไรบ้าง น้าหวานก็เลยตอบกลับมาว่า น้าหวานได้ยินเสียงร้องนะคะแถวที่ทิ้งถังขยะที่ทิ้งขยะนะคะ ส่วนกลุ่มมดดำไม่รอช้าค่ะเด็กๆกลุ่มมดดำ มุ่งตรงไปที่บ้านลุงใหญ่เลยนะคะลุงใหญ่เนี่ย กำลังทำอะไรคะโยนลูกเหล็กอยู่ใช่ไหมคะกลุ่มมดดำเขย่าประตูและส่งเสียงดังทำให้ลุงใหญ่เนี่ยตกใจ ทำให้ลูกเหล็กตกลงมาใส่เท้าทำให้ลุงใหญ่เนี่ยเกิดความโมโหนะคะและต่อว่ากลุ่มมดดำว่าเป็นเด็กไม่มีมารยาท คราวนี้กลุ่มมดดำก็ไม่รอช้า รีบไปหาข่าวจึงทำให้ชนกับป้าแจ่มซึ่งป้าแจ่มเนี่ยกำลังนำขนมไปขายใช่ไหมคะ คราวนี้พอชนเสร็จกลุ่มมดดำก็ไม่ช่วยเก็บนะคะส่วนกลุ่มมดแดงเดินผ่านมาพอดี จึงช่วยป้าแจ่มเก็บขนม แล้วถามป้าแจ่มนะคะว่าเห็นหมาลายจุดหรือเปล่า จึงทำให้รู้ว่าหมาตัวนั้นน่ะอยู่ที่บ้านของป้าแจ่มนั่นเองค่ะ กลุ่มมดแดงได้ปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติภารกิจสำเร็จนะคะ โดยกลุ่มมดแดงเนี่ยไม่มีการเยาะเย้ยกลุ่มมดดำเลยแถมยังแถมขนมให้กลุ่มมดดำอีกต่างหาก เพราะทุกคนนะคะ ร่วมกันปฏิบัติภารกิจกัน อย่างเต็มที่เลยนะคะ บทสรุปก็คือกลุ่มไหนเจอคะเด็กๆ บทสรุปก็คือกลุ่มมดแดงนะคะที่มีการวางแผนอย่างดีนะคะตามหาหมาจุดเจอนะคะ เราสรุปกันแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวพี่พลอยมีเกมมาฝากค่ะ เกมพอเล่นเกมจบเดี๋ยวเราจะมาเขียนแผนภาพโครงเรื่องกันนะคะ เราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน หากันจนเจอ
จงเรียงลำดับเหตุการณ์ก่อนหลังให้ถูกต้อง สมาชิกสายลับจิ๋วร่วมกันวางแผนปฏิบัติการ สายลับกลุ่มมดดำเข้าไปหาข่าวในตลาด สายลับคนหนึ่งทำกระจาดขนมป้าตกกระจายเกลื่อนกลาด สายลับกลุ่มมดแดงช่วยป้าเก็บขนมใส่กระจาด กลุ่มมดแดงทำงานสำเร็จได้หมาจุดไปคืนเพลินและได้ขนมไปแบ่งเพื่อนๆ 1. สมาชิกสายลับจิ๋วร่วมกันวางแผนปฏิบัติการ 2. สายลับกลุ่มมดดำเข้าไปหาข่าวในตลาด 3. สายลับคนหนึ่งทำกระจาดขนมป้าตกกระจายเกลื่อนกลาด 4. สายลับกลุ่มมดแดงช่วยป้าเก็บขนมใส่กระจาด 5. กลุ่มมดแดงทำงานสำเร็จได้หมาจุดไปคืนเพลินและได้ขนมแบ่งเพื่อนๆ กำลังสนุกเชียว เวลาหมดซะแล้ว ไว้มาสนุกกับภาษาไทยกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆเล่นเกมจบไปแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยววันนี้เราจะมา ดูเรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วใช่ไหมคะเมื่อเราอ่านเรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วแล้วเราจะต้องรู้ว่าใคร ทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ แล้วพอหลังจากนี้พี่พลอยก็จะให้เด็กๆเขียนแผนภาพโครงเรื่องนะคะลงไปในสมุดนะคะ เราอ่านเรื่อง ปฏิบัติการสายลับจิ๋วไปใช่ไหมคะ มีใคร ทำอะไร ที่ไหน อย่างไร โอเคเรามาดูที่ใครก่อนค่ะ ใครซึ่งใครนี้นะคะเป็นการบอกจำนวนตัวละครเรื่องที่อ่านหรือเรื่องที่เราดูนะคะซึ่งตัวละครในเรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วนะคะมีใครบ้างคะเด็กๆจำได้ไหมคะ มีหัวหน้าหนุ่ยหัวหน้าเปียแล้วก็มีใครอีกนะ มีหนูติ๊ติใช่ไหมคะ มีหนูติ๊ติแล้วมีใครอีกที่สายลับกลุ่มมดอะไรเนี่ยไปเดินชนนะคะ มี ป้าแจ่มใช่ไหมคะมีน้าหวานมีอีกหลายคนเลยใช่ไหมคะ ต่อไปก็คือทำอะไร ส่วนทำอะไรนะคะเป็นการบอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วคืออะไรคะ เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาคะก็คือ หมาของหนูติ๊ตีใช่ไหมคะได้หาย ออกจากบ้านใช่ไหมคะแล้วคราวนี้หนูติ๊ตีเนี่ยมาทำอะไรลูก มาขอร้องให้สายลับเนี่ยช่วยตามหาสายลับก็ทำไมลูก สายลับก็ช่วยกันตามหาใช่ไหมคะ คราวนี้ไปตามที่บ้านของใครบ้าง ไปตามที่บ้านน้าหวาน บ้านลุงใหญ่แล้วไปเจอกับใครนะ ไป เจอกับป้าแจ่มใช่ไหมคะ ที่สายลับกลุ่มมดดำใช่ไหมลูกสายลับกลุ่มมดดำวิ่งชนใช่ไหมคะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้หยุดรอที่ช่วยป้าแจ่มเก็บใช่ไหม คราวนี้กลุ่มมดแดงช่วยเก็บจึงถามหาหมาใช่ไหมจากป้าแจ่มจนทำให้รู้และทำให้ภารกิจเสร็จใช่ไหมคะ คราวนี้มาที่ไหนเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนคะ เหตุการณ์ในเรื่องนี้ก็คือเกิดขึ้นในเขตลานวัดใช่ไหมคะแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็ได้ไปตามหาหมาจุดนะคะมีที่ไหนบ้างคะลูก ต่อไป อย่างไร พอ ในเนื้อเรื่องดำเนินไปเกิดอะไรขึ้นมาแล้วมีผลอะไรเกิดผลอะไรขึ้นมาคะ ก็คือข้อคิดในเรื่องนี้ก็คือการทำงานสิ่งใดให้เกิดความสำเร็จจะต้องมีการวางแผนที่ดีที่รอบคอบใช่ไหมคะอย่างกลุ่มมดแดงใช่ไหมลูกที่มีการช่วยกัน วางแผนในการทำงานใช่ไหมคะเมื่อเพื่อนแสดงความคิดเห็นเราก็นิ่งเงียบเพื่อฟังความคิดเห็นของเพื่อนแต่ซึ่งทางกลับกันในกลุ่มมด อะไรคะในกลุ่มมดดำใช่ไหมไม่มีการวางแผนในการทำงานเมื่อมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นต่างคนต่างพูดคุยต่างคนต่างแย่งจนไม่รู้ว่า เพื่อนในสมาชิกในกลุ่มเนี่ยรับความคิดเห็นนั้นหรือว่าไม่โอเคกับความคิดเห็นนั้นใช่ไหมคะ คราวนี้หน้าที่ของเด็กๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาเขียนแผนภาพโครงเรื่องกันค่ะ เด็กๆอย่าลืมเขียนวันที่นะคะวันนี้วันอังคารใช่ไหมคะวันอังคารที่เท่าไหร่คะที่13ใช่ไหมคะลูกอย่าลืมเขียนด้วยตัวเลขไทยนะคะเมื่อเขียนวันที่เสร็จแล้วอย่าลืมขีดเส้นใต้นะคะ ตรงกลางนะคะเขียนว่าแผนภาพโครงเรื่อง ปฏิบัติการสายลับจิ๋ว เด็กๆเขียนเลยค่ะเดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันนะเราจะได้ไม่มีการบ้านนะคะ คราวนี้เดี๋ยวน้องเล่าไปทีละบรรทัดนะ ข้อหนึ่งชื่อเรื่อง เมื่อน้องเขียนชื่อเรื่องแล้วนะน้องเว้นวรรคออกไปหน่อยนะคะแล้วค่อยใส่คำตอบนะน้องอย่าเขียนติดชื่อเรื่องเลยนะคะพอชื่อเรื่องแล้วชื่อเรื่องนี้คำตอบคืออะไรคะ น้องก็เขียนลงไปเลยปฏิบัติการสายลับจิ๋วโอเคไหมลอกตรงนี้มาเลยค่ะเนี่ยลอกมาใส่ตรงนี้เลยนะ เด็กๆเขียนไปเลยค่ะ ต่อไปข้อสองตัวละคร ตัวละครก็มีอะไรบ้างลูกมีหัวหน้าหน่วยหัวหน้าเปีย หนูติ๊ดตี มีอีกเยอะแยะเลยน้องก็เขียนลงไปเลยนะคะถ้าไม่พอก็ ขึ้นบรรทัดใหม่นะ ส่วนสถานที่ มีอะไรบ้างคะ ในเขตลานวัดมีอะไรอีก ไปตามหาหมาจุดที่ไหนบ้างเขียนลงไปนะคะ เหตุการณ์สำคัญของเรื่องก้อนที่เมื่อสักครู่นี้ที่เราช่วยกัน สรุปเอาใจความสำคัญนะคะไม่ต้องลอกมาทั้งหนังสือนะลูกนะเขียนเฉพาะใจความสำคัญว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเกิดปัญหาอะไรที่ทำให้สายลับ ต้องไปตามหาอะไร และผลที่ได้คืออะไรผลที่ได้ก็คืออะไรข้อคิดสำคัญของเรื่องคืออะไรแล้วคะ ก็คือการทำงานสิ่งใด การทำงานสิ่งใดให้เกิดความสำเร็จจะต้องมีการวางแผนที่ดีที่รอบคอบใช่ไหมคะ เมื่อเสร็จแล้วน้องก็ขีดเส้นใต้ปิดนะเหตุการณ์สำคัญน้องสามารถตอบได้มากกว่า1บรรทัดนะคะ ทำด้วยตัวเองนะคะลูกไม่ได้ยากเลยนะ ถ้าน้องยังเขียนไม่ถูกนะคะน้องก็เปิดย้อนกลับไปในหนังสือสามารถดูหนังสือได้นะ โอเคไหมตัวละครน้องก็กลับไปหาหนังสือในบทที่1นะคะว่าตัวละครมีอะไรบ้างนะ โอเคไหม ขีดเส้นใต้ปิดด้วยค่ะ เช่นเดิมนะคะช่องทางการส่งงานให้ผู้ปกครองถ่ายรูปแบบฝึกหัดส่งในไลน์ของคุณครูแต่ถ้าผู้ปกครองไม่สะดวกนะคะให้นำมาส่งเปิดเทอมได้ค่ะ จบไปแล้วนะคะเรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วนะคะ ในคาบหน้าครูก็ยังใช้หนังสือภาษาพาทีเช่นเดิมนะคะแต่เราจะมาอ่านในหลังจาก บทที่1ใช่ไหมก็มันจะมีเรื่องการอ่านเสริมมดแดงกับมดดำใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะมาเรียนคาบหน้ากันนะคะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันนะคะแล้วพบกันใหม่คาบหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ